ยินดีต้อนรับสู่ HR Auto Review ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำยุคความเร็วและความหรูหราแบบไร้ขีดจำกัดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะคุณไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับยานยนต์ที่ไม่ได้แค่ทำลายสถิติ แต่ยังเขียนนิยามใหม่ของคำว่าซีดานสมรรถนะสูง นี่คือ 2025 Tesla Model S Plaid รถที่รวบรวมความแรงเทคโนโลยีและความหรูหราเข้าไว้ในคันเดียว Tesla Model S Plaid ปี 2025 เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ตั้งแต่ภายนอกที่ได้รับการปรับปรุงด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกว่าเดิม ช่วยเพิ่มทั้งแอโรไดนามิกและความดุดัน ด้วยค่าแรงเสียดทานอากาศเพียง 0.208 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานที่ลู่ลมที่สุดในโลก มองจากด้านหน้าคุณจะเห็นไฟหน้าแบบเลดใหม่ที่มีดีไซน์เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าที่แทบจะปิดสนิทเพื่อช่วยลดแรงต้าน ล้อขนาด 19 หรือ 21 นิ้วเสริมด้วยดีไซน์ที่ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังมีผลต่อประสิทธิภาพการขับขี่อีกด้วย ภายในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับสิ่งที่เทสลาเรียกว่า ภายในแห่งอนาคต พวงมาลัยแบบโยเกะที่ไม่เหมือนใครเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ให้รู้สึกเหมือนกำลังขับยานอวกาศ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 17 นิ้วใหม่ที่มีความละเอียดสูงรองรับการหมุนหน้าจอซ้ายขวาเพื่อความสะดวกของผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะนั่งแบบสปอร์ตให้การโอบกระชับที่สมบูรณ์แบบ ทั้งยังหุ้มด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้ไม้จริง และอลูมิเนียมขัดเงาเสริมความหรูหราในทุกสัมผัส ระบบเสียงระดับ High-End จาก Tesla Premium Audio ที่มาพร้อมลำโพง 22 ตัวให้เสียงรอบทิศทางที่คมชัดและทรงพลัง พร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนจากภายนอก เพื่อความเงียบสงบที่เหนือระดับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเทสลาก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมระบบ Autopilot ที่ฉลาดขึ้นรองรับการขับขี่แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบในอนาคต และยังมี Full Self-Driving Package ที่อัปเกรดได้อีกด้วย สำหรับสมรรถนะ Model S Plaid 2025 นั้นโดดเด่นเกินคำบรรยายด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังรวมสูงถึง 1,020 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียง 1.99 วินาที ซึ่งเร็วกว่าไฮเปอร์คาร์บางรุ่นเสียอีก แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุดกว่า 630 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วแบบซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่สามารถเพิ่มระยะทางได้ประมาณ 300 กิโลเมตรภายในเวลาแค่ 15 นาที และที่สำคัญ Tesla Model S Plaid 2025 ยังออกแบบให้การควบคุมพวงมาลัยและช่วงล่างมีการตอบสนองที่เฉียบคม แม่นยำรองรับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองและบนสนามแข่ง ด้านราคาค่าตัวเทสลาตั้งราคาพื้นฐานของ Model S Plaid ปี 2025 ไว้ที่ประมาณ 90,000 ถึง 95,000 ดอลลาร์อเมริกา ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้รับต้องบอกว่านี่คือ คุ้มเกินราคา จุดเด่นสำคัญเพิ่มเติมคือระบบความปลอดภัย Tesla Safety Suite ที่ครอบคลุมตั้งแต่ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติไปจนถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน เมื่อคุณได้นั่งหลังพวงมาลัยของโมเดล S Plaid คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่แค่ รถยนต์ แต่มันคือ อนาคต ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า สุดท้ายนี้ Tesla Model S Plaid ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสำเร็จอีกขั้นของ Tesla แต่ยังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถมอบทั้งความเร้าใจ ความหรูหราและการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร้ที่ติ หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่เร็วที่สุด หรูที่สุดและล้ำสมัยที่สุดในตลาดตอนนี้ Tesla Model S Plaid ปี 2025 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของเราเกี่ยวกับ Tesla Model S Plaid ปี 2025 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง HR Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถสุดพิเศษอีกมากมาย เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชม